ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องจะกี่ภพขอจบที่เธอ เป็นเรื่องราวของวิญญาณสาวที่ผูกจิตไว้กับคนรักทุกภพทุกชาติ ตามมาฟังกันเลยค่ะทุกคน ร่างบอบบางกระทัดรัดของหญิงสาวนางหนึ่ง สวมเสื้อยืดคอกลมสีเทา แขนสั้นพอดีตัวเอวลอย สวมเอี้ยมกางเกงยีนสีซีดขาสั้น เหนือเข่า รองเท้าหัวโตสีขาว กำลังก้มๆเงยๆเก็บผลไม้ในสวน มีส้มเขียวหวานมะละกอสุก ฝรั่งกิมจู เมลอน และแก้วมังกร เสียงออด หน้าประตูรั้วบ้าน ใบหน้างดงามรูปหัวใจ ตากลมโตดำสนิทชั้นเดียว ปากอิ่มแดงห้อยเล็กน้อย เงยหน้าขึ้น พลางถอดถุงมือผ้ายาวออกจากแขนสองข้าง เผยให้เห็นผิวขาวอมชมพูของน้ำมนต์ ตะกร้าผลไม้ดังกล่าว วางเรียงกันอย่างมีระเบียบในรถเข็น เธอออกแรงผลักเล็กน้อย รถก็เคลื่อนออกช้าๆ ตามแนวถนนปูตัวหนอน กว้าง1 เมตร 75 เซน ราว 1-2 นาที ก็เข้าสู่ตัวบ้านชั้นเดียว เนื้อที่ปลูกอาคารราว 25 ตารางวา นอกนั้นเป็นสวนผลไม้รวม 5 ไร่ น้ำมนต์หรือน้ำอยู่คนเดียว แม่มีครอบครัวใหม่ ใช้ชีวิตหรูหราอยู่ประเทศฝรั่งเศสกับสามีและลูกใหม่ของแม่ ตั้งแต่หญิงสาวอยู่ชั้นประถมสี่ นัทหรือพ่อของเธอ เลี้ยงดูเธออย่างดี เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับน้ำมนต์ เมื่อเธอจบปริญญาตรี พ่อก็ขอไปบวชอยู่วัดป่าชื่อน้ำมนต์นิมิตร ห่างจากบ้านราว 30 กิโลเมตร น้ำมนต์เปิดร้านผลไม้ บรรจุกล่องขายออนไลน์และตั้งร้านขายหน้าบ้าน เสียงออดดังซ้ำขึ้น เธอเดินตรงไปเปิดประตูรั้ว พบนวัตคนรักของเธอ คุณวัดวันนี้ไม่มีเดินเหรอคะ เขาเป็นนายแบบกิตติมศักดิ์และทายาทอันดับหนึ่งของเศรษฐีค้าทองคำอันดับต้นๆของประเทศ ชายหนุ่มหุ่นดีมากสูง180เซนติเมตร ใบหน้ารูปไข่ตาสองชั้น สีน้ำตาลคมเข้ม ผมสีน้ำตาลเหยียดตรง ปากบาง ดูรวมๆแล้วหล่อระดับ5ดาว สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้น สีฟ้าอ่อน กางเกงขาสั้นเสมอเข่า สีควันบุหรี่ นวัดยิ้มให้หญิงสาวที่เขารักและคาดหวังว่าจะขอเธอแต่งงาน ผมคิดถึงคุณ ทำอะไรอยู่ครับ รับออเดอร์ลูกค้า แล้วก็จัดของส่งค่ะ เชิญคุณวัดตามสบายเลย ปากเจรจามือก็ปอกผลไม้จัดลงกล่องอย่างคล่องแคล่ว นวัดมองคนรักทำงานแล้วนึกขึ้นมาได้ ผมอยากชวนคุณน้ำไปนั่งเรือเล่นวันอาทิตย์หน้าคุณว่างไหม น้ำมนต์จัดผลไม้บรรจุกล่อง พร้อมส่งลูกค้าครบทุกราย หญิงสาวปวดเมื่อยหลัง จึงเอนตัวลงนอนหนุนตักของนวัด น้ำขอยืมตักคุณทำหมอนนะคะ เธอหลับตาลงแล้วเผลอหลับไปจริงๆ น้ำมนต์ตื่นตั้งแต่ตีห้าออกไปรดน้ำผลไม้ และเก็บผลที่พร้อมรับประทาน ขณะนี้เกือบเที่ยง นวัดมองหญิงสาวตรงหน้า เขารู้จักเธอดีว่ากำพร้า ครอบครัวแตกแยก รายได้จากการขายผลไม้ วันละประมาณ 5,000 บาท ไม่มีวันหยุด น้ำมนต์หลับสนิทราว5 นาที ก็ลืมตารู้สึกสดชื่น น้ำขอโทษที่เผลอหลับ คุณว่าถามอะไรน้ำนะ ขออีกรอบค่ะ เธอใช้มือเรียว จับใบหน้าของนวัดโน้มลงมาใกล้ๆ อาทิตย์หน้าไปนั่งเรือเล่นกันกับผมนะ ผมยินดีเหมาผลไม้แทนออเดอร์ที่จะได้ไปแจกตามบ้านพักคนชรา เขาประคองใบหน้าของหญิงสาวแล้วล็อกไว้ ก้มหน้าลงไปมอบจุมพิตให้กับเธอ เพื่อเป็นกำลังใจอย่างอ่อนโยนนุ่มนวลแผ่วเบาราวผีเสื้อโบยบิน แล้วถอนริมฝีปากอย่างอ้อยอิ่ง ลุกเถอะไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวย แล้วออกไปหาอะไรทานกัน ผมหิวแล้ว หน้าปากซอยมีร้านส้มตำไก่ย่างอย่างอร่อยเลย น้ำไปลองมาแล้ว งั้นก็ได้ ผมก็ขี้เกียจไปไกล อยากนอนอยู่ใกล้ๆคุณ ณวัฒน์ทำตาหวาน ก็นอนเหยียดยาว ราวกับอยู่บนเตียงนอน หลับตาแล้วก็เผลอหลับไป น้ำมนต์เปลี่ยนชุดเป็นเดรสกระโปรงยาว คลุมเข่า สีเขียวใบไม้ คาดผมด้วยดอกไม้ประดิษฐ์สีดำ เปิดหน้าผากโหนกนูน ใบหน้างามตามธรรมชาติ คุณวัด อ้าว หลับหรือ เสียงกรนเบาๆ น้ำมนต์ยิ้มอย่างเอ็นดูณวัฒน์จึงตัดสินใจสั่งส้มตำไก่ย่างปากซอยมาทานที่บ้าน ไม่รอชายหนุ่ม กลิ่นหอมของไก่ย่าง และกลิ่นเฉพาะของส้มตำปลุกให้เขาตื่นและลุกเดินไปสมทบ ตื่นแล้วหรือคุณวัด หอมจัง ชายหนุ่มนั่งลงตรงข้ามกับเธอ หญิงสาวจัดแบ่งไว้คนละชุด เชิญค่ะ คุณวัด ขอบคุณครับ ณวัฒน์กับน้ำมนต์รับประทานอาหารโปรดตรงหน้าหมดเกลี้ยงภายใน5 นาที จากนั้นตามด้วยผลไม้รวม แช่เย็นไว้กำลังดี หวานเย็นชื่นใจ อีกคนละ 4-5 ชิ้น อาทิตย์หน้าผมจะมารับ ขอบคุณสำหรับอาหารครับ ณวัฒน์ไม่อยากห่างเธอเลย แต่จำใจกลับเนื่องจากดึกมากแล้ว เดี๋ยวน้ำเดินไปส่งค่ะ ชายหนุ่มจับมือน้ำมนต์ไว้แน่น บีบเบาๆ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัยค่ะคุณวัด สายตาคู่หนึ่ง แอบมองมาจากช่องหน้าต่างชั้นบนบ้านตรงข้าม หวานใจคุณมาหาแฟนผม เทวันหรือวันเพื่อนบ้านของน้ำมนต์ เกษตรกรพื้นที่สวนติดกันแค่รั้วกั้น แอบชื่นชอบน้ำ รูปหล่อหน้าสวยหวานคล้ายหญิงสาว สูงโปร่งราว180 เซนติเมตร ยืนรายงานข่าวอยู่ในห้องนอน ไฟฟ้าบ้านตรงข้ามดับทุกดวง น้ำมนต์นอนหลับลึก เธอฝันว่า นั่งเรือเล่นกับนวัด จู่ๆก็เกิดสึนามิสูงราวตึก3ชั้น ซัดจนเรือร่ม แล้วพาเธอไปที่แห่งหนึ่ง น้ำสะดุ้งสุดตัว ร้องเรียก คุณวัด หญิงสาวตกใจลืมตาขึ้น ค่อยโล่งใจ เธอฝันไปเอง นวัดก็ฝันคล้ายกับน้ำมนต์ ชายหนุ่มไม่ได้ใส่ใจความฝันนัก แต่ก็อดห่วงคนรักไม่ได้ เช้ารุ่งขึ้น เมื่อขายผลไม้หมดแล้ว น้ำมนต์นำอาหารคาวหวานและผลไม้บรรจุปิ่นโตสแตนเลส2เถาใหญ่ ดอกบัวหลวงในสวน มากำรวมกับธูปเทียนจำนวน9ชุด เธอสวมเสื้อลูกไม้คอกลม แขนกระบอกสีขาว สวมผ้าซิ่นสีเขียวใบไม้ รองเท้าผ้าใบสีขาว ลำเลียงข้าวของขึ้นรถ น้ำดื่มอีก2แพ็ค ผลไม้อีก2กระจาด จากนั้นขับรถกระบะเก่าแก่ของพ่อ ตรงไปยังวัดน้ำมนต์นิมิตร ราว 10 ถึง 15 นาทีก็ถึง ลูกศิษย์วัดอายุราว 11 ถึง 12 ขวบ จำเธอได้ตรงมาช่วย หวัดดีพี่น้ำมาหาหลวงพ่อนัดเหรอครับ เด็กชายเม่นร้องทัก เม่นเหรอดีเลย พี่น้ำเอาผลไม้มาฝาก รบกวนเม่นนำไปแบ่งเพื่อนๆ และปอกถวายพระมื้อเพลให้ทั่ววัดเลยนะ วันนี้หลวงพ่อจะฉันเพลที่ศาลาจ้ะ เด็กชายเม่นหน้าบาน กวักมือเรียกสมุนเด็กวัดด้วยกันมาลำเลียงผลไม้ และทำตามที่พี่น้ำบอก นมัสการค่ะหลวงพ่อ น้ำมนต์ก้มลงกราบหลวงพ่อนัด น้ำนำอาหารมาถวายเพลพระสักเก้ารูปค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ลูกศิษย์ไปนิมนต์พระอีกแปดรูปมาร่วมรับสังฆทานสดจากบุตรสาว น้ำมนต์ทำเมนูไข่พะโล้ หมูเต้าหู้ น้ำพริกมะขามอ่อน ผักสด ผัดกระเพราหมูกรอบ ไก่นึ่งซีอิ๊ว ผัดผักรวมมิตร เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ของหวานมีวุ้นมะพร้าวอ่อน ผลไม้ทุกชนิดในสวนของเธอ น้ำเปล่าหนึ่งขวดแช่เย็น พระสงฆ์ฉันอย่างสำรวม และเอ่ยชมฝีมือทำอาหารของเธอ เปิดโรงครัววัดได้ เมื่อพระแปดรูปกลับกุฏิไปหมดแล้ว หลวงพ่อนัทเอ่ยขึ้นว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด พร้อมมองหน้าบุตรสาว หลวงพ่อรู้ หลวงพ่อพยักหน้า หยิบของในย่ามส่งให้น้ำมนต์ เธอแบมือรับของนั้น พระเครื่องที่พ่อเคยบูชามาจากเกจิดังตั้งแต่ยังไม่ได้บวช พกติดตัวไปด้วยทุกๆที่ ช่วงนี้ดวงตก หมั่นไหว้พระสวดมนต์ อยู่ให้ห่างน้ำ หลวงพ่อขอตัวมีกิจสงฆ์ช่วงบ่ายโมง น้ำมนต์กราบพ่อพลางถอนใจ รำพึงในใจ จะทำอย่างไรดี นวัดโทรเข้ามา อยู่ไหนครับ อยู่วัดค่ะ มาถวายเพลหลวงพ่อค่ะ ผมจองเรือไว้เรียบร้อย มีเพื่อนร่วมทางอีกสองคน น้ำรู้จักไหมคะ คุณฟ้าลูกสาวเพื่อนคุณแม่ฝากมาด้วย อ๋อ ค่ะ จู่ๆ สายทางโน้นก็ถูกตัด น้ำมนต์ขับรถกลับบ้านอย่างเหงาๆ พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ